สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง โรงเรียนปฏิรูปการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย
เทศบาลเมืองหนองคาย มีโรงเรียนในสังกัด ห้า แห่ง ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยา โรงเรียนเทศบาลสองชำนาญอนุเคราะห์ โรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง โรงเรียนเทศบาลสี่ฉลองรัฐ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองหนองคาย
บริหารงานโดยคณะผู้บริหารมืออาชีพ มีวิสัยทัศน์ดี ก้าวทันต่อโลกที่มีความเปลี่ยนแปลง
ส่งผลให้บุคลากรในสถานศึกษาดำเนินงานอย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา
คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย มีดังนี้ นายกำพลเมืองโคตร นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายวีระชัยโชค มงคลภูมิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายวินชัย วยพัฒน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายสุเทพอินทชัย รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นางจามรีช้างอิน ปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย นายสายัน เฝ้าทรัพย์ รองปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย นายภาสกร ประเสริฐเจริญสุข รองปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย นายชาติชัยฤทธิ์น้ำ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย นายซูทองคำเอียสกุล รองผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย
โรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับอาชีวศึกษา
โรงเรียนของเราจัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และมีคณะครูมืออาชีพ มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนในทุกด้าน และมุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้และทักษะสามารถใช้ชีวิตดำรงชีพอยู่ได้กับภาวะเศรษฐกิจสังคมโลกในปัจจุบัน ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่ในขอบเขตของวัฒนธรรมไทย
โดยโรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ หกห้าสามทับหนึ่ง หมู่ สิบห้า ถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับอาชีวศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสามระดับรวม หกร้อยสี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สี่สิบแปด คน สภาพทั่วไปของโรงเรียน มีอาคารเรียนสี่หลัง ได้แก่ อาคารยุวบูรณ์บำรุง อาคารปฏิรูป อาคารพัฒนา อาคารเทิดพระเกียรติ และมีสนามให้นักเรียนและชุมชนฝึกซ้อมกีฬา ผู้บริหารโรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง มีดังนี้ นางบริบูรณ์เกษรา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางจริยาเครือทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา การบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนได้มีการบริหารและการจัดการศึกษาแบ่งเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารการเงิน งานบริหารบุคลากร งานบริหารงานทั่วไป
โรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง ได้ดำเนินงานให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ คือ ปฏิรูปการศึกษายุคใหม่ จัดระบบการเรียนให้มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคม
เน้นให้นักเรียนใฝ่รู้ เปี่ยมล้นคุณธรรม รู้เท่าทันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ในสังคมอย่างมีความสุข
นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้นำแนวทางการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนาท้องถิ่น ด้านการพัฒนาการศึกษา มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การมีส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน และประชาชนทั่วไป เพื่อที่โรงเรียนจะได้จัดการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น ด้านจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้น พัฒนาและส่งเสริมให้มีความเป็นเลิศตามอัจฉริยภาพของผู้เรียนแต่ละคน จัดทำห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้ผู้เรียนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรี ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพิมพ์ดีด ห้องงานบัญชี ห้องงานประชาสัมพันธ์ ห้องงานท่องเที่ยว ด้านการจัดการฝึกอบรมตามความต้องการของนักเรียน เพื่อพัฒนานักเรียน เยาวชน และประชาชนในท้องถิ่น ให้มีความรู้ มีทักษะ อาชีพที่สามารถดำรงชีวิตในท้องถิ่นได้ เช่น โครงการฝึกอบรมและพัฒนาวิชาชีพระยะสั้น เกี่ยวกับการประดิษฐ์ดอกไม้จากดินญี่ปุ่น และการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์เบื้องต้น โครงการเทศบาลพบประชาชน โดยโรงเรียนได้นำนักเรียนออกให้ความรู้แก่ชุมชน ด้านจัดหาและให้บริการแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการจัดหาและให้บริการแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย แก่นักเรียนตามความต้องการ และตามศักยภาพของเด็ก เยาวชน และประชาชนในท้องถิ่น ให้มีความรู้ มีทักษะ มีอาชีพ เช่น การจัดทำแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ตามโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เพื่อสมุนไพรท้องถิ่น โครงการทัศนศึกษานอกสถานที่ รวมถึงนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้สถานที่สำคัญภายในท้องถิ่น
แม้ว่านักเรียนจะเรียนรู้ในห้องเรียนคุณภาพแล้ว การเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากกิจกรรมภายนอกห้องเรียน ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญต่อการเปิดโลกทัศน์ของนักเรียนยุคดิจิทัล นักเรียนจะได้รับทักษะการส่งเสริมการทำงานร่วมกับผู้อื่น และทักษะการแก้ไขปัญหาต่างๆ
เพื่อต้อนรับเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ทางโรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณ์บำรุง ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียน สร้างโอกาสในการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพิ่มทักษะภาษาอังกฤษให้มากขึ้น มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนเครือข่ายปฏิรูปการเรียนรู้ของสำนักงานเลขาธิการ สภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เป็นโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรม จริยธรรม ของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดหนองคาย ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเหรียญทอง เป็นตัวแทนการแข่งขันคนเก่งท้องถิ่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเปตองประเภทชายคู่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และกีฬาเหรียญทองในการแข่งขันตะกร้อชาย ขององค์การส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ ในการประกวดในประเพณีลอยกระทง ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งในงานประเพณีออกพรรษาจังหวัดหนองคาย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสองในการประกวดวงโยธวาทิตจังหวัดหนองคาย ในการบริหารและจัดการศึกษาดังกล่าวส่งผลให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีทักษะในการดำรงชีวิต มีความเป็นไทย กระบวนการจัดการศึกษาในโรงเรียนมีการบูรณาการการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตลอดชีวิต รู้จักวิเคราะห์ มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ดนตรีและกีฬา รักวัฒนธรรมไทย และมั่นใจในตนเอง นำไปสู่การเป็นบุคคลที่อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบแปด ปี ทางโรงเรียนเทศบาล สาม ยุวบูรณ์บำรุง ได้ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพ
และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงความพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และพร้อมส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนสำเร็จการศึกษาออกไปทำงานรับใช้สังคมและประเทศชาติอย่างเต็มภาคภูมิ